นะ reaction สิดูแล้วเป็นไง คลิปที่พี่ปั่นทำ ในคลิปที่เป็นพี่ปั่นทำมันเป็นไง มันสนุก ดูคลิปด้วย อ๋อ อ๋อ มันเพลิน มันเพลินเอาดูไดโนเสาร์เขารีวิวไดโนเสาร์อันดับหนึ่งโมซาโซลัส เออ ดูของพี่อีกรอบ ดูบนไป โห นี่ก็ reaction เกิน เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราดู reaction ของเรา เอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ดูให้จบแล้วกลัวทำเหมือนกลัวเมื่อกี้ทำเหมือนกลัวแล้วก็วิ่งไปอ่ะเอาเร็ว เอามันเฮ้ยน้องมันชักจะไม่ทำตามสคริปต์เราแล้วพี่ปั่น
มันไม่
เราต้องปิดคลิปแล้ว เพราะว่าน้องมันไม่ทำตามสคริปต์ที่เราบอก
อุ้ยขาหักมันอ่ะ เพิ่งดูคลิปที่พี่
ดูคลิปที่พี่ปั่นตัดไง แล้วก็ reaction ให้พี่ปั่นเอาท่านผู้ชมขอลาไปก่อนนะคะ นี่นะคะ คนตัดคลิปเมื่อกี้ <laughs> ไปติดตามได้ที่ช่องไหนครับ Smoothie Kung นะครับ นี่นี่นี่ที่น้องกำลังดูเอา